พระคำสุภาษิตบทที่ห้าคำเตือนในเรื่องลิ่นสู้ลูกเอ๋ยจงเอาใจใส่ฟังปัญญาและความเข้าใจอันแท้จริงแล้วเจ้าก็จะหูจักประพฤติตนอย่างเหมาะสมและถ้อยคำของเจ้าจะแสดงให้เห็นว่าเจ้ามีความหู หิมซบเมียของซ้ายอื่นอาจหวานซืนดังน้ำพิ่งดีการจูบของนางอาจเลียนไหลดังน้ำมันมะกอกเทศแต่ในที่สุดนางบบได้ปะอย่างไว้ให้นอกจากความเจ็บปวดระทมใจนางจะนำเอาเจ้าลงไปในโลกของคนตายหนทางที่นางยางแมนนำไปสู่ความตาย นางบ่อยู่ในทางที่นำไปสู่ชีวิตแต่เดินเซไปและบอกหูจักแจ้งว่าแมนอย่างพวมเกิดขึ้นพวกลูกๆเอ๋ยบัดนี้จงฟังพอเถิดและอย่าลืมไรคำที่พอบอกสอนจงหลีกหนีจากผู้หญิงอย่างนั้นแม่แต่ประตูเฮือนของนางก็อย่าสุไปใกล้ถ้าเจ้าไป คนอื่นก็จะได้ความโคโลบทีพวกเจ้าเคยมีและพวกเจ้าจะตายแต่ยังนุม่มด้วยน้ามือของพวกที่ขาดความเมตตาแม้แล้วคนแปลกหน้าจะเอาทรัพย์สินทั้งหมดของพวกเจ้าไปและสิ่งที่พวกเจ้าซอกหามาได้ทั้งหมดก็จะตกเป็นของคนอื่นเจ้าจะนอนควนค้างตายอยู่ทั้งเตียง เนื้อนังตนตัวของเจ้าจะมีแนวกัดกินและเจ้าก็จะว่าว่าสั้นแล้วเพราะคอยบวมักให้คนอื่นตักเตือนและบอย้มให้ผู้อื่นดัดแปลงก่อสร้างคอยคอยบอได้ฟังคำของครูสั่งสอนคอยบอได้เอาหัวใส่ใจซ้าต่อคำว้าของเพิ่นคอยพบว่าในทันใดนั้นตนเองได้ถือขายหน้าใน่ามกลางมหาสน จงซัดซื่อต่อเมียของเจ้าและมอบความหักให้แกนางแต่ผู้เดียวลูกที่เจ้าได้นำยิงคนอื่นบอมีอย่างดีสำหรับเจ้าลูกของเจ้าควรใหญ่ขึ้นมาเพื่อซอยเหลือเจ้าบอมนเป็นคนแปลกหน้าฉะนั้นจงเป็นสุขอยู่กับเมียของเจ้าและจงพบความสุนสมยินดีกับยิ้ที่เจ้าแต่งงานนำ คือผู้ที่เป็นทีหน่าหักและนิ่มนวลดังกว่างแม่จงให้สเสน่ห์ของนางเหตให้เจ้ามีความสุขใจจงให้ความหักของนางจับใจของเจ้าไว้ลูกเอย๋ยเป็นอย่างเจ้าจึงต้องเอาความหักของเจ้าให้แกหญิงอื่นเป็นอย่างเจ้าจึงไปหาความสุขกับเมียของสายอื่นพระผู้เป็นเจ้าเห็นทุกสิ่งที่เจ้าเหตเด้อ บอวาเจ้าไปทางไหพระองค์พ่วมเฝ้าเบิงอยู่ความผิดนั่นคุ้มขังผู้ที่เหตุผิดการบาปของคนสัวก็เป็นบ่วงแหว้วเขาถือจับใส่ตะนางแห่งบาปของเขาเองเขาตายไปเพราะเขาบ่มีการควบคุมตัวเองความโง่จ้าอันสุดขีดของเขาส่งเขาไปสู่ขุมฝังซพบ,บทที่หก คำตักเตือนต่อความโงจ่จ้าลูกเอ๋ยเจ้าได้สัญญาหับพิโอบตอนนี้สินของคนอื่นบอ่อเจ้าถึกจับย้อนถอยคำของเจ้าเองถึกบวงแหว้วย้อนคำสัญญาของเจ้าเองบอ่อลูกเอ๋ยถ้าเป็นดังนั้นเจ้าก็อยู่ใต้อำนาจของสายคนนั่นสะแล้วแต่นี่แมนวิธีออกของเจ้าเดอ้อจงเฝ้าไปหาลาวและขอให้ลาวปล่อเจ้า ย่าให้เจ้าได้นิ่งนอนหรือได้พักผ่อนจงออกหนีจากบ่วงแห้วดังนกหรือกวางที่กำลังปบหนีจากนายพานคนขี้ข้านควรเฮียนหู้เอาบทเฮียนจากซีวิตของหมดพวกมันบ่มีผู้น้ำบ่มีน้ยหรือผู้ปกครองแต่พวกมันสะสมอาหารไว้ในฤดูฮ้อนเพื่อเตรียมไว้สํหรับฤดูหนาว คนขี้ค้านจะนอนเหยียดอยู่ดดนปานใดเมื่อใดนอ้าวจึงจะตื่นขึ้นคอยจะนอนพักผ่อนหน่อยนึงลาวเว้าคอเหยียดเส้นเหยียดเอ็นมือกอดเอิกนอนพักผ่อนบุดหนึ่งเสียก่อนแต่ในขณะที่ลาวนอนลับอยู่นั่นความถุกลำบากก่อจะมาตกถือลาวดังมีคนหนึ่งถืออาวุธมาปุ้น คนโลเลกับคนซัวห้หมักเที่ยวไปหาตัวพวกเขายิคิิวหลิวตาเพื่อหลอกลวงเจ้าแผนการอันซัวห้ในในแนวคิดอันเปอ้อนเปื้อนของพวกเขานั่นสร้างความเดือดร้อนให้ทุกบอลโดยเหตุนั่นแหละความพินาศจริงจะทำลายพวกเขาโดยบ่หู้ตัวและเคาะให้อันเทิงตายก็จะตกถือพวกเขาเจ้า มีเจ็ดยางทีพระผู้เป็นเจ้าเกียรติสังและผ่อนผันให้บ่ได้ตาที่จองหองลิ้นที่เว้าตัวมือที่ข่าคนบ่มีความพิษใจที่คิดแผนการสัวให้ตีนที่เฝ้าแลนไปเห็ดสัวปากที่เว้าคำพิญญาบ่จริงต่อสู่คนอื่นและผู้ที่หาเรื่องให้พี่น้องพิษเถียงกันคำเตือนเรื่องการเป็นสู้ ลูกเอ๋ยจงทําตามคําที่พอบอกสอนและอย่าลืมไรคําสั่งสอนของแม่เจ้าจงถือหกักษาถอยคําของเพิินไหวเสมอและฟังถอยคํานั้นไห้อยู่ในจิตใจเจ้าคําสั่งสอนของเพิินจะนําพาเมื่อเจ้าเดินทางคุ้มครองเจ้ายามกลางคืนและแนะนําเจ้าในเวลากลางเวนคําสั่งสอนของเพิินเป็นแสงแจ้งเงื่องทางเดิน คำบอกเตือนของเพิ่นสั่งสอนเจ้าให้หูจักการดำเนินซีวิตได้ถอยคำนั่นหักษาเจ้าให้พ้นจากญิงสัวได้คือจากคำเบ้าอันล,อล่อลวงของเมียคนอื่นยาให้ความงามของนางเป็นที่นั่วเย้าใจเจ้าได้ยาให้สายตาอันหวานแกมลวงของนางเป็นแห้วดักจับเจ้าได้สำหรับญิงโสเพณีนั่นจ้างนอนนำได้ด้วยราคาเพียงหน่อยเดียว แต่สำหรับยญิงที่มีผัวแมนเอาชีวิตของเจ้าเข้าไปเสีย่ยงไพแดที่ใส่เสือ้อหอบทานไฟแดงใส่หน้าเอิกโดยที่ไฟโบใหม่ไพแดที่ยางในทานไฟแดงแล้วโดยที่ไฟบบใหม่ตีนผู้ที่นอนน้ำเนียของซ้ายอื่นก็เป็นอันตรายดังนี้แหละผู้ใดก็ตามที่เหตุด,ดังนี้จะได้หับโทษอย่างทรมานคนเฮาโบหอนสังคนข,นขีหลักได้ ถ้าล้าหลักย้อนความหิวแต่ถ้าถือจับได้เลาาต้องจ่ายคืนเจ็ดเท่าคือเลาาต้องเสียทุกสิ่งที่ตนมีอยู่แต่สายี่ลินสู้เป็นผู้ไล่ควมหูซึกเลาามีแต่ทำลายตนเองเลาาจะถือโกรดเกียดและถือตบตีล้วจะเป็นที่อับอายต่อไปเรื่อยๆพวกเกิดโมโหขึ้นย้อนหึงหวงเมียการแก้แค้นของเลาาบ่มีขอบเขต แล้วจะโบยอมหับเอาค่าทำควันใดๆ่องขวัญกองทอหัวก็จะบบซอยให้ล้วสวงเสาโมโหได้ลูกเอ๋ยจงจือจำสิ่งที่พอบอกสอนบทที่เจ็ดและอย่าลืมไรสิ่งที่พอบอกเจ้าให้ประพฤติจงเหตุตามที่พอบอกและเจ้าจะมีชีวิตจงตั้งหน้าหักษาคำสั่งสอนของพ่อไว้ ดังเจ้าหักษาแก้วตาเจ้าเองจงถือหักษาคำสั่งสอนของพ่อว่าํนำเจ้าอยู่ถูกเวลาจงบันทึกสิ่งนั้นไว้อยู่ในจิตใจเจ้าจงหักแพงปัญญาดังหักแพงน้องสาวและหักแพงความเข้าใจอันแท้จริงดังหักแพงมูทีใกล้สิทิสนิทแน่นถ้อยคำนั้นจะหักษาจะไหว้บอให้ไปยู่เกี่ยวกับเมียของคนอื่น และจากบรรดาผู้พุญิ้งที่ปากหวานใจสม้มญิ้งที่พิษสินธรรมเมือ่อนึงข่าพระเจ้าได้เหลี้ยวออกไปทางตรงเยี่ยมเหอนและข่าพระเจ้าได้เห็นสายหนุ่มหลายคนที่ยังอ่อนต่อโลกยางไปมาแต่ในบรรดาคนเหล่านี้ค่าพระเจ้าได้สังเกตเห็นสายคนหนึ่งที่งูจ้าเบาปัญญาพิษธรรมดาแล้วยางไปตามถนนเทิงแจทางบอลญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ แล้วยางซื้อไปอยังเฮือนของนางในเวลามืดค้ำของตอนแรงเมื่อหนึ่งแล้วนางก็ออกมาพบสายคนนี้โดยแต่งตัวดังหญิงแม่จ้างวางอุบายหลอกล่อคนนางเป็นเมเล้งที่บ่มีอย่างอายและมักยางไปตามถนนหนทางเรื่อยๆนางมักยืนคอยท่าอยู่ตามแจทางบางเทือก็อยู่ตามกลางถนนบางเทือก็อยู่ตามท้องตลาดนางโดดกอดสายหนุ่มไว และใส้แสงตาจ้องเบิงหน้าลาวพร้อมทางว่าว่ามื่อนี้คอยได้น้ำเครื่องไปถวายบูชาและก็ได้ซีนซีนมาจากเครื่องบูชานั้นดังนั้นคอยจึงออกมาคอยท่าเจ้าคอยต้องการพบเจ้าและเจ้าก็อยู่ที่นี่แล้วเดขคอยได้ปูบอนนอนของคอยไห้ด้วยผ้าป่านหลายสีหลายสีจากอียิปต์ ค่อยพบผ้าปูบอนด้วยน้ำยางไม่หอมน้ำหอมอาโลและกำยานหอมมาเทาะให้มูเฮามาอิ่มเอิบความหักน้ำกันตลอดคืนมูเฮาจะมีความสุขอยู่ในอ้อมกอดกันและกันพัวของค่อยโบยูเฮือนเพราะลาวเดินทางไกลลาวได้ถือเงินไปนำเป็นจำนวนหลวงหลายและจะกลับมาภายในสองอาทิตย์นางล่อายคนนี่ให้ลงสเสน่ด้วยคำเบ้าจากอ่นอ,อนหวานของนาง ท่านใดน,นั้นเล้วก็ติดตามไปดังงวัวเทกที่ถืกจูงไปค่าดังกวงที่ถืกต้อนลงไปในหลุมบอนที่ลูกธนูจะแทงทะลุหัวใจซายคนนี้เป็นดังนกพวมเข้าไปในตาข่ายโดยบไดู้้ว่าซีวิตตนนั่นตกอยู่ในอันตรายพวกลูกๆเอ๋ยบัดนี้จงฟังพอเถอะ จงเอาใจใส่ต่อคำที่พอบอกสอนอยาให้ผู้หญิงเซนนั่นสนะใจเจ้าได้ย่าลงไหลไปกับนางนางได้เหตุให้ผู้ชายหลายคนจิบหายและยังเป็นต้นเหตุให้หลายคนตายไปจนนับบ่ถ้วนถ้าพวกเจ้าไปยังเฮือนของนางก็ซ้ำกับว่าไปสู่โลกของคนตายเสียแล้วคือไปตายทางหลัดอเมน